วันอังคารที่ 7 พฤศจิกายน 2566 นางสาวอรศิรีภักดิ์ ศิวิโรจน์ จัดหางานจังหวัดกระบี่ มอบหมายนางสาวเพ็ญพิชชาภา ขุนทองจันทร์ หัวหน้างานแนะแนวอาชีพ และนางสาวอรอุมา อนันตกูล นักวิชาการแรงงาน ลงพื้นที่ให้บริการจดทะเบียนกลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้าน
กลุ่มหัตถกรรมเตยปาหนันนะคะ บ้านเลขที่ 29 หมู่ที่ 6 ตำบลคลองท่อมใต้ อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่
โดยมีสมาชิกจำนวน 10 คน ทั้งนี้ได้ประชาสัมพันธ์กองทุนกู้ยืมเพื่อผู้รับงานไปทำที่บ้าน แก่สมาชิกกลุ่มดังกล่าว
สวัสดีค่ะ